ครับเรามาดูน้ำไหลผ่านวัด เราจะเห็นน้องปลาเอาตัวรอดจากน้ำท่วม เรือปลากระดีวันนี้เราตามติดชีวิตเขา ไปเรื่อยๆนะครับ ตามติดชีวิตเขาน้องปลาว่า เขาจะไปสู่ ร่องได้ไหม ซึ่งมีหลายตัวมากแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ เราตามติดกัน ไปเลย นะครับเรา ส่ง น้องปลาก่อนไป ไปไหลไปไป ไป ไปก่อนไปก่อนไป ไปไป ไปแล้ว ซึ่ง น้ำตรงนี้มันก็เริ่มที่จะน้อยลงแล้วเพราะว่า เมื่อคืนน้ำมันเยอะ เพราะว่าน้ำไหลลงไปอยู่เอาไปไหลลงไปเรื่อยๆไหลลงไป ไป ไปลงไป ไปไหลลงไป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  ไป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  ไปไปไป เร็ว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  เร็ว ไป ไปเลยไปเลยไหลลงไป ไปเลย นี่เราตาม ติด ไปเรื่อยๆนะครับ ตามติดไปนู่นไปละไปละ ตามติดน้องปลาเอาไป ไปเราจะไปส่งถึง ท่อน้ำแล้วก็ท่อน้ำจะไหลลงไปสู่ท้องนานะครับ ตรงนี้เขาจะ น้ำจะไหลผ่านวัด กลางวัดเลย ซึ่งไหลมาจากหน้าวัด ด้านนู้นสวนของประชาชนทั่วไปนะครับของชาวบ้านนะครับ วันนี้เราก็จะ พาน้องปลา ไปเร็วเร็ว ส่งแล้วมาส่งแล้วไป ไป ตามติดครับตามติดตามติด ติดไปแล้วต้องต้องไล่ถ้าจะได้ไปไวๆไป ไป ไปวันนี้เขาไปไวมากครับไปเลย เราจะช่วยชีวิตเขานะครับไป เร็ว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  ถือว่าวันนี้ วันที่สิบหกเราพาช่วยน้องปลากระดีไปถึงเป้าหมายเพราะว่าน้ำมันเริ่มน้อยลงกัน ไปตามน้ำก็จะลำบากก็ จะพาไปส่ง ถึงร่องน้ำแล้วนะครับไป ไปเร็ว ไป ต้องกระตุ้นหน่อย ไปกระตุ้น วุ่มไหลมาตั้งแต่นานาทางผมครับ หลายหลายอยู่ครับอยู่ข้างหน้าล่อล่อกัน เออไป ไป ไป นี่ นะ ไป อันนี้เราช่วยหน่อยเพราะว่าเริ่มหมดแรงละ เริ่มหมดแรงแล้ว เริ่มหมดแรงแล้ว นี่ไป ตรงร่องนี้จะไหลลงท่อท่อก็จะสู่ไปสู่ที่ ที่นานะครับถือว่าเป็นการ ช่วยชีวิตนกปลากระดีตั้งแต่น้ำท่วมเอาไป ปูนปูนไปแล้ว รอดแล้วเอง รอดแล้วจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะครับ